ถ่ายพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะค่ะ ยุงเยอะมากเลย ยุงเยอะมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะเจอ ก็ รอดูผลผลิตเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเคยค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะวันนี้ก็สู้ๆกันไปนะคะ ค่ะคลิปนี้พี่ก็ เอ่อถ้าสู้ๆกันไปนะคะ ค่ะคลิปนี้พี่ก็ เอ่อถ้า ค่ะ ก็ สวัสดีค่ะสวัสดี พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเหมือนเดิมค่ะเหมือนก็ทำทำให้ถูกด้วยนะคะ ไม่งั้น ก็ไม่ได้เป็นพนักงานของ Facebook นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแถวนี้ต้นไม้มันเยอะค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้มันเยอะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ก็สูบน้ำวนไปนะคะสูบน้ำวนไปค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็ อากาศร้อนค่ะอากาศร้อนค่ะแดดแดดมาแล้วนะคะแดดมาแล้วค่ะ แดดมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ่ายพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะค่ะยุงเยอะมากเลย ยุงเยอะมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะจะถ่ายพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะค่ะยุงเยอะมากเลย ยุงเยอะมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะจะถ่ายพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะค่ะยุงเยอะมากเลย ยุงเยอะมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะเจอ ก็สูบน้ำวนไปนะคะสูบน้ำวนไปค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ การลงทุน ทุกอย่างก็ต้องลงทุนนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ค่ะ ก็ อากาศร้อนค่ะอากาศร้อนค่ะแดดแดดมาแล้วนะคะแดดมาแล้วค่ะ แดดมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ ยุงเยอะมากค่ะยุงเยอะมากเลยค่ะด้วยความที่ว่าต้นไม้มันมันเยอะเนาะ ก็ รอดูผลผลิตเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเคยค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะวันนี้ก็เพื่อนขา เนาะค่ะ <laughs> ค่ะก็มีความสุขค่ะมีความสุขนะคะ ชาวนาเรานะคะมีความสุขค่ะนี่ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเราขยันก็เท่ากับเราสำเร็จนะคะ เหมือนการเป็น creator นะคะ ก็ต้องขยันค่ะ ขยันแล้วก็ทำทำให้ถูกด้วยนะคะ ไม่งั้นก็ไม่ได้เป็นพนักงานของ Facebook นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนก็ทำทำให้ถูกด้วยนะคะ ไม่งั้นก็ไม่ได้เป็นพนักงานของ Facebook นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถ้าเราขยันก็เท่ากับเราสำเร็จนะคะ เหมือนการเป็น creator นะคะ ก็ต้องขยันค่ะ ขยันแล้ว ก็รอดูผลผลิตเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเคยค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะ วันนี้ก็ทำทำให้ถูกด้วยนะคะ ไม่งั้นก็ไม่ได้เป็นพนักงานของ Facebook นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็รอดูผลผลิตเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเคยค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะ วันนี้ก็อากาศร้อนค่ะ อากาศร้อนค่ะ แดด แดดมาแล้วนะคะ แดดมาแล้วค่ะ แดดมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ่ายพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะค่ะ ยุงเยอะมากเลย ยุงเยอะมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะเจ๊เสร็จนะคะ ก็ยังสูบได้เรื่อยๆนะคะ ค่ะ ข้าวเวลาได้น้ำแล้วก็เขาก็เคี้ยวชอุ่มขึ้นมานะคะเพื่อนๆยุงเยอะมากค่ะ ยุงเยอะมากเลยค่ะ ด้วยความที่ว่าต้นไม้มันมันเยอะเนาะเติม วันนี้ก็เอาข้าว เอาเป็นข้าวกล่องมามาให้ พอบ้านสูบน้ำค่ะ สูบน้ำยังไม่จบยังไม่กันใหม่คลิปหน้านะคะก็อากาศร้อนค่ะ อากาศร้อนค่ะ แดด แดดมาแล้วนะคะ แดดมาแล้วค่ะ แดดมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้าวที่ได้น้ำแล้วก็รู้สึกเขาสดชื่นนะคะ แล้วก็เขียวใส่ปุ๋ยแล้วก็เขียวขึ้นมาเลยนะคะ ก็รอดูผลผลิตเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเคยค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะ วันนี้ก็ข้าวที่ได้น้ำแล้วก็รู้สึกเขาสดชื่นนะคะ แล้วก็เขียวใส่ปุ๋ยแล้วก็เขียวขึ้นมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนแถวนี้ต้นไม้มันเยอะค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้มันเยอะ ก็อย่างที่บอกค่ะทายพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะค่ะ ยุงเยอะมากเลย ยุงเยอะมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะเจอ ข้าวที่ได้น้ำแล้วก็รู้สึกเขา สดชื่นนะคะแล้วก็เขียว ใส่ปุ๋ยแล้วก็เขียวขึ้นมาเลยนะคะแถวนี้ต้นไม้มันเยอะค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้มันเยอะ ก็อย่างที่บอกค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเราขยันก็เท่ากับเราสำเร็จนะคะ เหมือนการเป็นครีเอเตอร์นะคะ ก็ต้องขยันค่ะ ขยันแล้ว ข้าวที่ได้น้ำแล้วก็รู้สึกเขา สดชื่นนะคะแล้วก็เขียว ใส่ปุ๋ยแล้วก็เขียวขึ้นมาเลยนะคะทายพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะค่ะยุงเยอะมากเลย ยุงเยอะมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะเจอแถวนี้ต้นไม้มันเยอะค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้มันเยอะ ก็อย่างที่บอกค่ะก็ทำทำให้ถูกด้วยนะคะ ไม่งั้น ก็ไม่ได้เป็นพนักงานของ Facebook นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดี พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมวันนี้ก็เอาข้าว เอาเป็นข้าวกล่องมาให้ พอบ้านสูบน้ำค่ะ สูบน้ำยังไม่ จบยังไม่ ก็ รอดูผลผลิตเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเคยค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะวันนี้ก็ ก็ รอดูผลผลิตเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเคยค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะวันนี้ก็ ยุงเยอะมากค่ะยุงเยอะมากเลยค่ะด้วยความที่ว่าต้นไม้มันมันเยอะเนาะแถวนี้ต้นไม้มันเยอะค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้มันเยอะ ก็อย่างที่บอกค่ะไม่เสร็จนะคะ ก็ยังสูบได้เรื่อยๆนะคะ ค่ะข้าวเวลาได้น้ำแล้วก็เขาก็ เคี้ยวชอุ่มขึ้นมานะคะเพื่อน ค่ะ ก็เสร็จนะคะ ก็ยังสูบได้เรื่อยๆนะคะ ค่ะข้าวเวลาได้น้ำแล้วก็เขาก็ เคี้ยวชอุ่มขึ้นมานะคะเพื่อน ยุงเยอะมากค่ะ ยุงเยอะมากเลยค่ะ ด้วยความที่ว่าต้นไม้มันมันเยอะเนาะเพื่อนขา เนาะค่ะ <laughs> ค่ะก็มีความสุขค่ะ มีความสุขนะคะ ชาวนาเรานะคะ มีความสุขค่ะนี่ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนขา เนาะค่ะ <laughs> ค่ะก็มีความสุขค่ะ มีความสุขนะคะ ชาวนาเรานะคะ มีความสุขค่ะนี่ค่ะก็ ยุงเยอะมากค่ะ ยุงเยอะมากเลยค่ะ ด้วยความที่ว่าต้นไม้มันมันเยอะเนาะ ก็ รอดูผลผลิตเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเคยค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะ วันนี้ก็ทำทำให้ถูกด้วยนะคะ ไม่งั้น ก็ไม่ได้เป็นพนักงานของ Facebook นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ค่ะ